แล้วปัญหาเยอะมากเลยนะคะคุณป้อง
มาก คือหลายคนเนี่ยนะคะมีปัญหาโรคผิวหนังนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือบางคนเป็นเชื้อราเป็นกากเป็นเกลื้อนเป็นสะเก็ดเงินบางคนขึ้นตามภูมิพอภูมิตกนี่อันนี้ขาแม่นกแล้ว
อืม
ขาแม่
เนี่ย
โอ้โฮนี่
นกค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่นกเหรอคะ
นี่ขาแม่นก
คือแม่นกเนี่ยโดยอายุด้วยเนี่ยแล้วบางคนเนี่ยนะคะเป็นสะเก็ดเงินอันนี้น่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สงสารมาก
อา
ค่ะ
คือมันเป็นตามภูมิพอภูมิตกเมื่อไหร่ปั๊บไออาการพวกนี้มันจะกำเริบ
อา
แล้วหลายคนบางคนเป็นทั้งตัว
อืม
ไปแล้วมันคันแต่มันเกาไม่ได้เกาแล้ว
ค่ะ
อืม
มันเจ็บมันทรมานนะ
อา
ค่ะ
คะจริงๆก็เขาก็ต้องทำทุกวิถีทางแหละในการดูแลรักษานะคะแต่
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
บางทีมันไม่ได้รับการดูแลอย่างตรงจุดล่าสุดทำไมรู้ไหมคะ
ค่ะ
ได้เอาเอ่อสบู่เนี่ยแหละค่ะเราก็แต่งหน้าเนอะเราก็เอาสบู่เนี่ยไปให้พี่ช่างแต่งหน้า
ค่ะ
ค่ะ
แต่ด้วยความใจบุญของพี่ช่างแต่งหน้านะคะไปเจอแม่ค้าขายพวงมาลัยกลางสี่แยก
อา นี่เคสนี้
เขาแบกพวงมาลัยจนไหล่เขาเป็นผิวอักเสบแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
นะคะขึ้นเป็นอักเสบที่เห็นคือด้วยความที่
โอ้โฮ
อื้อฮือค่ะ
แบกพวงมาลัย
ค่ะ
มันหนัก
ร้อนมลพิษควัน
อืม
เหงื่อ
รถเหงื่อทั้งหมดทั้งมวลแกด้วยความใจดีนะคะของพี่ช่างแต่งหน้าเนี่ยเขาเขาเห็นปุ๊บเขาก็เห็นว่าเออเรามีสบู่อยู่เขาบอกเฮ้ยสบู่ตัวนี้มันช่วยผิวหนังนี่นะ
อืม
อา
ค่ะ
เขาก็เลยเอาสบู่ตัวนี้ให้พี่เขาไปใช้
ค่ะ
อา
ปรากฏพี่เขาไปใช้ต่อเนื่องนะคะประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์
อา
ค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้คือตามภาพขวามือนี้
โอ้โฮดีขึ้นเยอะมาก
คือค่อย ๆ หายขึ้นอา
พี่เขาบอกว่าพี่เขายกมือท่วมหัวเลยนะเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้คือตรงหลังใช้เนี่ยอันนี้คือภาพจริงๆที่
ค่ะเนี่ย อันนี้คือทั้งแห้ง ทั้งดำ
พี่
แล้วก็แข็งด้วยนะคะบริเวณเนื้อไหล่
พี่ช่างแต่งหน้าเขาไปถ่ายรูปมาให้
ค่ะ
ค่ะ
และเขาส่งไลน์มาขอบคุณเราบอกคุณป้อง
โอ้โฮ
อุ้ยสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะตอนนี้พี่เขาดีขึ้นมากแล้วพี่เขาฝาก
ใช
ค่ะ
ขอบคุณมาด้วยเลยบอกงั้นขออนุญาตขอภาพเอามาใช้ให้เป็นเอ่อให้แต่ทุกคนนะคะได้เห็นกันว่าเนี่ยพอพี่เขาใช้แล้วก็เห็นผลแบบนี้ค่ะ
่ ค่ะ ค่ะ อ
ค่ะ
อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งนะ
า นี่แค่ส่วน
ค่ะ
ใช
หนึ่งนะ นี่คือเคสแรก
่
แต่จริงๆแล้วเคสเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ ปัญหาเรื่องผิวหนังคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ชาวสวน
ค่ะ
ชาวไร่ ชาวนา อยากให้ดูเคสนี้คือ
คือ
อืม
อะไรคะ
ชาวนาชาวไร่ชาวสวนบางทีจะใช้สารเคมีใช้ยาฆ่าแมลงมันอยู่กับตัวเคมีอะค่ะ
อา อ
ค่ะ
พอมันอยู่กับเคมีเนี่ยมันผิวหนังของเราเนี่ยมันก็มี
า
อาการแพ้
ภูมิคุ้มกันมีอาการแพ้
ค่ะ
บางคนเนี่ยเป็นผื่นเป็นแดงเป็นผดเป็นร้อนเลยนะคะยิ่งเจอแดดที่มันร้อนที่มันไหม้ที่มันเผาเนี่ยนะคะมันทำให้ผิวพรรณเราพังไปหมดเลยค่ะแล้วรวมไปถึงอาการแพ้จากพวก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พิษต่างๆวันนี้ก็เอาไปใช้คือพี่เขาเนี่ยตอนแรกคือแสบร้อนผิวไปหมดเจอแดดดำไหม้เกรียมเจอพวกไอสารยาฆ่าแมลงต่างๆเนี่ยเคมีมันเลยทำให้แกแพ้นะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คะแกก็ใช้เป็นประจำเลยค่ะแกก็ใช้สระแกก็ใช้แบบว่าอาบน้ำอะนะคะ
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ
อาล้างนงล้างหน้า
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น
ผิวเขาดีขึ้น
คือตอนแรกอันดับแรกเลยนะคะสัปดาห์แรกคือลดอาการคัน
ค่ะ
อ
ก่อนเลยจริงๆ
อืม ค่ะ
า
แค่วันแรกอะค่ะมันจะเริ่มรู้สึกเลยว่าไอ้ที่คันเนี่ยมันจะแห้งขึ้นนะคะแล้วสักพักหนึ่งไอ้ที่มันมีความตัวนี้เป็นสูตรเย็นไอ้
ค่ะ
ค่ะ
ความเย็นนี่แหละมันจะไปช่วยลดคันได้ดีแล้วทำอย่างเงี้ยแม่แม่รู้ไหมว่าไอ้เขามันติดเล็บเลยนะ
ใช่
ไอ้เศษซากปลาล้างยังไงมันเอาไม่ออก
อ้อ โอ้จริง
เดินผ่านนี่รู้เลยว่าขายปลา <laughs>
ขายปลาใช่ ไม่ไม่ได้ผ่านร้านนะผ่านแค่คนขายใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ ใช่
และปรากฏกลับเนี่ยแกก็ล้างของแกอย่างเงี้ยพอกลับบ้านไปเมียบอกโอ๊ยเหม็นคาวไม่ต้องเข้ามาใกล้
ไปนั่งกินข้าว
นั่นน่ะสิ
ใช่
ไกลๆอ่า
อันนี้ก็ไม่มั่นใจอีกทีนี้อ่ะปรากฏว่าก็ได้เอาตัวสบู่ของเราเนี่ยแหละค่ะไปใช้นะคะอาบน้ำกันนะคะปรากฏอุ๊บพี่ชอบมากเลยเพราะเขาบอกว่าตัวเนี้ยเราใส่ทั้งมะลินะคะแล้วก็ทั้ง
ค่ะ
ค่ะ
บุญนาคตัวเนี้ยจะช่วยในเรื่องของกลิ่นคาวได้ดีมากๆกลิ่นเหม็นเค็มเหม็นคาวคุณผู้ชมก็คิดดูแล้วกันว่าไอ้ขนาดคาวปลาเนี่ยมันดีขึ้น
อืม ค่ะ โอ้โห
พี่เขาบอกเขาติดใจมากเลยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสูตรหอมติดผิวแล้วพออาบปุ๊บมันหอมติดผิวเขาชอบมากเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คือใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเพราะว่า
โอ้โห
ค่ะ
เห็นผลกันไปเลยตั้งแต่ผิวหนังนะคะไปจรดปลายเท้าเลยแก้ได้หมดเลยพี่ท่านนี้เขาเป็นสะเก็ดเงินที่หนังศีรษะเขา
ค่ะ
ค่ะ
คันมากคุณพี่ท่านนี้เนี่ยมีอาการอักเสบที่ตัวช่วงตัวเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเป็นแบบคันแล้วมันไปแกะไปเกาอ่ะพอ
อ่า อืม ค่ะ
ค่ะ
มันก็เกิดเป็นแผลเป็นอักเสบนะคะยิ่งเกาก็ยิ่งไปกระตุ้นต่อมการอักเสบก็ยิ่งเกิดเป็นเม็ดเป็นตุ่มคันที่มันอักเสบอันนี้ขึ้นทั้งหลังเลย
อ่า ค่ะ โอ้โห ว้า
ตัวนี้พอใช้นะคะจริงๆแล้วอ่ะแค่ค่ำคืนแรกเนี่ยพี่ท่านนี้เป็นสะเก็ดเงินที่หูอันเนี้ยเขาไลน์มาขอบคุณส่งรูปมาให้ตอนสงกรานต์คุณแม่เป็นสะเก็ดเงินที่กกหู
โอ้ดีขึ้นเยอะมาก ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เขาบอกแม่ใช้อะไรมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ไม่ดีขึ้นเขาบอกเขาตกใจมากเขาบอกขอโทษทีนะรบกวนช่วงวันหยุดสงกรานต์แต่อยากจะมาขอบคุณจริงๆนะคะอ่ะคนนี้เป็นแม่ค้านะคะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
บริเวณหัวเข่าใช่ไหมคะ
อืม
เป็นสะเก็ดเงินทั้ง
ค่ะ
อ๋
ตัวภูมิตกปุ๊บเป็น
อ๋อ
อโอ้โ
ทั้งตัวเพราะ
ค่ะ
ห
ฉะนั้นวันนี้ใครที่แบบต้องทานยาประจำตัวกินควบคู่ไปได้เลยนะคะกับการใช้สบู่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้มีเคมีอันตรายนะคะไม่ได้ใส่สารปนเปื้อนแต่อย่างใดแต่ใช้เป็นตำรับสมุนไพรไทยแท้ที่เป็นเอกสิทธิ์เดียวของสุขสกิน
อืม ค่ะ อ่า